อ่ะ มาแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ๆน้องๆทุกคนเลยเนาะค่ะ เข้ามาทักทายกันแล้วก็มาพบมาพ้อกันตามเคยนะคะ อ่า วังกี้ก็ใช้เวลาโดนเติบกับคอม ว่ามันสิมีปัญหาหลายจุดเนาะทุกคน อากาศมันเริ่มเย็นแล้วมันก็สิมีปัญหาเนาะ อ่า เขาเอิ้นว่าการสื่อสารนี่ล่ะทุกคนเอ้ย โอ้ยข้อยก็งึดอยู่คือกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ก็คือกลับมาปกติแล้วนะจ๊ะ พี่มาริวันสวัสดีจ้า คุณมาริวันหรือคุณพี่มาริวันยินดีต้อนรับเด้อจ้ะนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ พี่สมพรสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยนะคะ อ่ะ มาเจอหัวข้อตำเลยใช่ไหม อืม นี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็มาว่าสิมาได้เร็วก็ <laughs> ยังช้าอยู่คือเก่าเพราะหยัง เพราะกลุ่มๆงงๆเงยๆกับอั่นคอมนี่ล่ะทุกคน บางเทื่อมันก็มา บางเทื่อมันก็ไม่ยอมมากับข้อย ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ วันนี้น่าจะโอเคได้หรือไม่ก็ไม่แน่ใจก็ต้องท่าเบิ่งซะก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าทาง อ่า ช่องทางทาง YouTube เพิ่นก็อยากพูดคุยนำ แต่ว่า อ่า ลางเทื่อนี่เราก็หา หาหม้องเข้าก็ยังหาบ่เจอจั่งซี้ เออ ก็แปลกคือกัน เป็นบางมื้อทุกคนค่ะ มันก็มีบางขึ้น เขาเรียกว่าบางวันก็ดี บางวันก็ไม่ดีนะคะ ตามนั้นเนาะค่ะ มา บ่พ้อกันทั้งวันนะคะ กินน้ำกินท่ากินข้าวกินปลากันหรือยังคะ หกโมงเย็นสามสิบเจ็ดนาทีนะคะ ทางฝั่งยุโรปเนาะ เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรง อ่า เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานเรียบร้อยกันหรือยังคะทุกคนคะ มามื้อนี้ก็สิได้มาคุยกันบ้างละเนาะค่ะ ในเรื่องอะไรเนาะ ไม่น่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวเลยนะคะ ยิ่งอันล่าสุดเนาะค่ะ ผู้ใดได้ฟังข่าวทางเยอรมันแหน่ สาวสว่างก็จักสิว่าจั่งใด พยายามเข้าไปหาเบิ่ง ก็เบิ่งบ่เห็นเดะ บ่เห็นหุ่งเลย บ่มีเลย เหมือนกับถูกปิดกั้นไปเลยนะคะ พูดอะไรเหมือนกับรอคอย คอยรอเลย เอาจริงๆนะ อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าในกรณีนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เห็นก็เห็นนะคะว่าเขาเจ้าออกมาคุยกันว่า ถือเงินแสนกลับบ้านน่ะทุกคนคะ เคยมีการเฮ็ดกันอยู่บ่ทางซั้นน่ะ อยากจะรู้จริงๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยมากค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะเนาะ อ่า คุณมนฤดีนะคะ หรือว่าพี่มนฤดีเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า สำหรับการชมเนาะ แล้วก็มา มาคุยกันทุกคนค่ะ นี่คือคำถามใครอยู่ฝั่งเยอรมัน ค่อยจะถามเนาะ เพราะว่าค่อยก็มีคำถามตรงนี้ ไม่เคยคิดไม่เคยฝันนะว่าผู้หญิงไทยจะรวยขนาดนั้น หรือคนไทยจะรวยได้ขนาดนั้น ถือเงินเป็นแสนกลับเมืองไทยโดยที่ไม่ต้องได้โอนโซน โอนผ่านบัญชีใดๆนั่นน่ะ อยากจะหูจักคือกันเด้ อันนี้เป็นที่แบบว่าคือโจทย์กันมากเลยทาง ทางออนไลน์ตอนนี้ โจทย์ดังมากๆเลยนะคะ สวัสดีพี่สายพินค่ะ อันที่จริงนั่นข้อยมานั่นข้อยก็ยังบ่แน่ใจนะว่าเขาเจ้าคุยอิหยังนะข้อยเข้าไปฟังไปฟังแล้วไปฟังอีกอ้าวคืออะไรนะคะขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงธุรกิจการงานอ่ารุ่งเรืองร่ำรวยขอบคุณหลายๆจ้าคือกันนะคะพรอันประเสริฐอันใดนะคะที่ส่งมาตรงสาวสว่างทันทีนะคะก็ขอให้กลับคืนสู่ท่านผู้ส่งนะคะได้รับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านเท่าอืมบ่เอาแค่ธรรมดาเอาเป็นล้านเท่าเลยนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกหน้าที่การงานและก็การเงินและโดยเฉพาะคู่ครองด้วยจ้าอันนี้อยากจะรู้อีหลีสวัสดีจ้ายายาเธอไปไหนมา <coughs> คุณยาไปไสมาเจ้าน่ะนะว่างละบ่มื้อนี่ว่างหรือยังขอบคุณหลายๆคือกันเนาะค่ะอ่ามาพูดมาคุยกันเพราะว่าสาวสว่างเห็นแวบๆนะเห็นเมื่อวานนี้พี่เขาเอาขึ้นมาพูดคุยน่ะแต่ว่าเขาก็แค่เอ่อเกริ่นๆไว้เฉยๆว่ามันใช่นะเอ่อที่เขามาพูดน่ะมันใช่นะมันตรงประเด็นหมดเลยแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องถือตังไปขนาดนั้นรองพื้นใช้ดีบ่เออ บี บีน่ะเราใช้ก็ต่อเมื่อเราเจอแดดนะเราไม่ได้ใช้ทุกวันเพราะว่าถ้าแต่งหน้าลุคนี้มันอัดกลีบไม่ได้ บี บี อัดกลีบไม่ได้นะคะเอ่อพริมคับ <laughs> อะไรพริมพับพริมพักอะไรเนี่ยพริมพักโอ้โหอ่างามแล้วงามแล้วงามอีกแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะมันมันใช้มันใช้ไม่ได้ตลอดมันเป็นบางบางส่วนถ้าเราใช้แบบอ่อนๆแต่งอ่อนๆออกจากบ้านไปโอเคใช้ บี บี ได้แต่ว่าถ้าแต่งลุคเต็มนะอัดอัดครีมอัดแน่นเนี่ยคือก็ต้องใช้รองพื้นแบบทั่วๆไปที่เราเห็นกันอยู่แล้วนะคะอ้าวมองใหญ่เลยพี่สายพินเรามองมองอะไรเนาะมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆใช่ไหม <laughs> เพิ่งพักใช่ไหมอ้าวเพิ่งพักกะมาคุยกันแหน่จักหน่อยข้อยไปเห็นเนาะการที่เราสิไปอันไปไสมาไสก็ตามเขาก็ให้แค่พกเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น นะคะทุกคน หนึ่งหมื่น นี่ตายตัวก็คือหักออกหนึ่งบาทนะหนึ่งเหรียญหนึ่งยูโรนั่นเองคือที่แท้น่ะก็เป็นซะอย่างนั้นน่ะทุกคนค่ะเอาไปไม่ได้เยอะกว่านั้นอีกนะคะภาษีอากรทางฝั่งนู้นก็จะเล่นงานทางนี้ก็จะเล่นงานนะบ่แม่นว่าคู่ๆขี้ๆเจ้าสิไปแบบว่าโดโดเดๆไปเลยไม่สนใจค่ะนะนู่นนี่นั่นนะคะกฎกฎหมายของเขาแล้วก็เอ่อกฎกติกาของเขานี่บอกเลยว่าเด่นชัดมากนะคะทุกคนเจ้าบอกว่าเจ้าบ่แคร์แต่ว่าเจ้าถือไปหลายปานใดเจ้าก็ต้องได้หักค่าออกหลายกว่านั้นอีกนะคะบอกตรงๆต้องทำใจเนาะข้อยก็บ่มีเงินหลายดอกว่าพอสิไปถือเว่นเวอร์คือจั่งเขาเจ้าเนาะอยากได้อยู่เหมือนกันนะคะ คุณยายคนนั้นบ่เอาไปแสนกว่าเอ่อบ่เอาไปแสนกว่าแม่นน่าจะใช่นะแต่ว่าเงินอะไรเนี่ยคือเงินอะไรมากๆมันมันเยอะมากนะกรณีที่เอาไปนี่คือเขาเอาไปได้ยังไงแล้วก็เงินอะไรนะถ้าเขามาเป็นล่วงตับถ้าหน่วยหน่วยการที่เขาเอ่อค้นหาโดยตรงน่ะถ้าเขาไปล้วงตับเจอเนี่ยคือเป็นเงินฟอกน่ะหนักเลยได้บาทนี่ทั้งจับทั้งปรับทั้งจับทั้งปรับนะคะเสียทั้งภาพพจน์เสียทุกอย่างเลยโดยเฉพาะตอนนี้นะคะคำว่าคนไทยนะเดินออกนอกประเทศนี่คือจ้องแล้วจ้องแล้วนะคะไผเป็นไผนี่ที่ซี่เป็นไล่ตัวเลยนะ tic tac toe เลยนะทุกคนนะเตรียมตัวระวังกันดีๆนะคะสิ่งนี้แหละคือสาวสว่างคือเอ๊ะเอ๊ะสองเอ๊ะสามเอ๊ะเข้าไปมันคือโผดโพเทคนไทยเขาก็รวยปานนั้นตัวนี่เนาะไม่ใช่ธรรมดานะมาทำงานเมืองนอกนี่คือสุดยอดเลยนะเนี่ยถ้างั้นน่ะเออไผว่ามาเฮ็ดงานเมืองนอกบ่มีอยู่มีกินเนี่ยเราเบิ่งตรงนี้นะคะเขาทำยังไงนะต้องขอเคล็ดลับกับเขาไหม <laughs> แม่นบ่จ้ะสวัสดีค่ะพี่เอ่อพี่สมัยนะคะน่าจะเอาจากธนาคารอ่ามีแต่ใบใหม่ๆแบงค์ละสองร้อยถ้าเอามาจากธนาคารเธอส่งข้อความเอ่อส่งข้อมูลให้ฉันหน่อยสินะส่งข้อมูลให้ฉันหน่อยฉันอยากจะรู้เหมือนกันเราจะได้คุยกันไปด้วยแล้วก็ดูรายละเอียดกันไปด้วยเพราะฉันก็ไม่อยากตกข่าวนะฉันพยายามเข้าไปหาหลายรอบแล้วแต่ฉันหาไม่เจอไม่รู้เขาปิดกั้นเราหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะตรงนี้นะแล้วทีนี้น่ะถ้าเอาออกจากธนาคารนะถ้าเราไม่ได้แจ้งอะไรเขาจะสำรวจสลิปนะทุกคนสลิปที่เขาออกไปนะเอ่อได้ได้รู้จักฮะอะไรของเธอนี่ได้รู้จักเดี๋ยวส่งให้อ่ะส่งมาเลยส่งมาเลยต้องการตอนนี้เลยนะต้องการตรงนี้เลยข้อมูลน่ะเพราะว่าเราพยายามหา search ทั้งค่อนวันแล้วเราหาไม่เจอเราก็เลยท้อนิดนึงพอไปคุยเรื่องนี้นะที่เอ่อเพจพี่จ๋าแล้วทีเนี้ยคุณชัยขึ้นมาคุยแกก็กำลังว่อนหาเหมือนกันว่าคนไหนยายคนนี้ชื่ออะไรคนนั้นชื่ออะไรทำนองเนี้ยแกก็กำลังมองหาเหมือนกันแต่เราเนี่ยมองหาจุดสำคัญคือว่าเขาคือเอ้าไม่รู้หรือว่ามันมีกฎใหญ่จริงๆน่ะคือห้ามเลยอ่ะห้ามทำในสิ่งนี้อ่ะอืมมาอยู่นานถ้าคนที่มาอยู่นานๆแล้วน่าจะรู้จักกฎกฎตัวนี้ไม่ใช่กฎธรรมดานะเขาบางคนเขาพูดไปน่ะเตือนระวังกันประมาณสามปีที่ผ่านมาก็หนึ่งครั้งไปแล้วห้าปีที่ผ่านมาก็มีนะทุกคนใน YouTube มีหมดทุกที่นะจะบอกให้แต่ก็ไม่เข้าใจว่าเออมันเผลอเลอตรงไหนนะคนไทยเรานี่ก็เนาะระมัดระวังกันดีๆหลังไมค์จัดมาเพื่อนจัดมาเออเราอยากจะรู้เหมือนกันสวัสดีค่ะคุณกันนฤทธิ์นะคะยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังเอ่อแก้วใส่เอ่อ กะเงินพัน เอ่อ ได้สามพับ โอ้โห แกซ่อนกระเป๋าเงิน เอ้า มันก็ มันก็ยังเห็นเหมือนเดิมนะ ฉันว่าน่ะ ยังไงเขาก็เห็นน่ะ สแกนนะ ไอ้ตรงช่องที่เราเอาวางของเล็กๆน้อยๆหรือว่ากระเป๋าเป้สะพายที่เราเอาไปด้วยน่ะ ยังไงมันก็หาเจอไหมทุกคน มันหาเจอนะ ไม่ว่าใช่ว่ามันไม่เจอนะ อ้าว เธอต้องส่งมาทางเมสเสจนะ เธอนะ เดี๋ยวฉันกำลังดูดูแป๊บหนึ่ง ส่งมาหรือยังเนี่ย ตัวนี้สำคัญสุดๆ พีคสุดๆด้วยทุกคน อ่ะ เดี๋ยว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  ค่อยหาทั้งวันแล้วค่อยหาไม่เจอเหมือนโดนปิดกั้นยังไงไม่รู้ สวัสดีค่ะ พี่แอล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะพี่แอล เนาะ อ่า ส่งภาพมาเหรอ โอ้โห ขึ้นมาหลาเลยนะเนี่ย สิบตุลาคมที่ผ่านมา พย อ่า ไทยอายุ ห้าสิบ โดนนะคะ ที่สนามบิน จุดๆๆๆนะ ไอ้นั่นก็คือต่อหาเอง โอ้โห แกเก็บได้เยอะมากเลย แกพับเป็นแหนบเป็นแหนบไปเลยอ่ะ โอ้ my goodness ป๊าดโถอีพ่ออีแม่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮาจั่งสิได้หลายปานนั้นทุกคน <laughs> เห็นยัง เห็น เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วนะ เห็นแล้ว แต่ข่าวตัวจริงมันน่ะ ไอ้ข่าวตัวจริงน่ะ ไม่ใช่สำรองนะ ขอเป็นข่าวตัวจริง วันนี้สวยจังเลยค่ะคุณน้อง ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆ เงินดำ เอ่อ บ่ฉลาดที่จะเอาไป ถ้าเอาไปน่ะ ก็ขอ อ่ะ ถ้าเยอะจริงๆนะ ก็ไปสักสามรอบได้ไหมอะ ไปสามรอบสี่รอบเลยก็ได้นะ จิ๋วถ้ามีเวลาขึ้นมานะ คุยเรื่องนี้น่ะ อยากจะรู้มากๆเลยข่าวสารตัวนี้ ทางบ้านเจ้าเนี่ยน่าจะรู้ดีนะ จริงๆ เราสามารถไปเที่ยวได้หลายครั้งใช่ไหมอะ เมืองไทย หรือว่าเขาทำธุรกิจแล้วเขาไม่มีปัญญาที่จะกลับบ้านเมืองไทยเลยน่ะ อ่ะ ตัวนี้งงมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณพี่นะ ขอบคุณมากๆเลย อยาก อยากจะได้รับรู้ความเป็นจริงจริงๆนะ เรานี่ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่หลังเขานะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยากจะอยู่แบบว่ามุมตรงกลางใจเลยนะ อยากจะรู้ทันควันทุกเรื่องเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าจู่ๆเพื่อนเขามาพูดอย่างนี้แล้วเราไม่รู้อะไรเลย อะ เราก็งงเหมือนกัน เอามาบอกสู่ฟังดู เจ๊จิ๋ว เอา เธอทำไมพูดแมวแมวแป๊บนึงนะ โอ้ย หมืบมากเลยเธอ แป๊บนึง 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 เดี๋ยวไปหาสายแป๊บนึงนะคะทุกคน ไม่ใช่ตัวนี้น่ะ มันต้องมันต้องรู้เรื่องกันนะ ไม่รู้เรื่องไม่ได้นะทุกคน มันเป็นอะไรที่เสียเซลล์มากเลยที่สาวสว่างไม่รู้เนี่ย
เขาก็ให้เอาไปแค่มือเดียวนี่แต่เพิ่นเอาไปหลายเป็นแสนเนาะใครก็ตกใจกันทั้งนั้นเนาะ
ฉันตกใจมากแต่เกฉันตกใจจริงๆ ตัวนี้ฉัน
โอ้ยเห็นเขาโพสต์ก็ตกใจเดี๋ยวก็เห็นเจเห็นเขาโพสต์ลงว่า กระเป๋าเงินน่ะเขาเลาะออกแล้วก็งัดเข้าไปเหมือนเจาะเหมือน แบบว่าเขาจะจงเอาไปแบบนั่นเลยน่ะ
อืม
มันบ่แม่นน้อยๆแต่มีแต่แบงค์สองร้อยเนาะ
ฉันอยากมีโมเมนต์นั้นจังอะ <laughs> ทุกคน
ว่า จะเอาอยู่โมเมนต์นี้ค่ะมีเงินก็เอาไว้ใน
เงินดำบ่ฉลาดที่จะเอาไป
ในมือยังดี
ใช่ แล้วทีเนี้ยน่ะซวยคนไหนทุกคน
สวัสดีนะคะ
ซวยคนไทยที่อยู่ ที่อยู่ หนึ่งล่ะเยอรมัน
เมืองนอก
เยอรมันนี่เต็ม
ใช่ คือแบบ
เยอรมันนี่น่าจะโดนสอบสวนหลายคนเลยแหละนะ ถ้าผ่าน
เข้าออกยากอีกแล้วทีนี้เข้าออกถึงจะว่าจะอยู่เมืองใหญ่ไปไสเขาก็ต้องตรวจคนเอเชียอยู่แล้ว
แล้วนี่ก็คือ International ด้วยนะทุกคน Frankfurt
อืมเป็นคน
<laughs> International นะคะ
ยอดแหละ
เออ
ก็ถึงว่าไงป้าดเป็นยังกะเอาไปทำแท้
จู่ๆ
แค่สิบร้อยสองร้อยเข้าไปยานห้ามฮดรถหายมันเดี๋ยวนี้เป็นแสนโอ้
จริง ๆ ค่ะ ไม่ฉลาดจริง ๆ โอ๊ย เงือดหลาย
เข้าใจอีหลีนะเขายอมรับว่าเข้าใจอีหลีอะถ้าก่อนเดียวสู่เธอบ่ได้
เอาอีกแล้ว อ่า แก แก อะไรเนี่ย แกเปิดกระเป๋าแล้วเอาเงินซ่อน อ๋อ เปิดกระเป๋าแล้วยัด
ใช่
ยัด
ใช่ยัดยัดเหมือน
ยัดแผ่นหลัง
เหมือนว่าแกฉลาดอะเหมือนกระเป๋าแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหม
เออ
แกจะกรีดตามร่องที่มันเป็นรอยเย็บน่ะกรีดออก
เออ
แล้วก็ยัดเงินเข้าไปเหมือนเนี้ยเหมือนกระเป๋าแบบฉันแบบนี้เลยเนี่ยใบหนึ่งสองใบสามร่องแบบนี้เลยน่ะ เหมือนเขากรีดดูแล้วมัน
อำพรางพูดง่ายๆจะอำพรางใช่ไหม
อืมเหมือนว่ามันจะเหมือนว่ามันจะขับไปนิ้วไปเนี่ยแต่มันตุงตุง และแค่สแกนเข้าไปเขาก็โหแล้วมันเป็นเงินอ่ะ
เออ
เข้าสแกนอ่ะ
บ่ บ่แม่นหยังดอก แค่สองพันฉันก็หายาก
แม่ ฉันนวดจะเป็นจะตายแต่พูดนึงหน่อยใจที่หายโลกจะไปออกหูหูเดียว
<laughs> ทำงานแทบล้มแทบตายแค่สองพันยังหายากกลับเมืองไทยนะคะทุกคน เอาจริงๆเด้ เพราะนี่มันคือเงินแสนเด้ เงินแสนเปิดเศษๆอีกอะ
โอ้ย มันไม่ใช่แสนหนึ่งนะหนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าบาทเนี่ยเก้าร้อยกว่ายูโรแต่เขาแค่ปัดเอาพันออกเขาแค่ก็พูดแค่แสนหนึ่ง
เออ
นี่
ป๊าด ทุกคน
มัน ใจ
อันนี้คือตัดช่องน้อยแต่พอตัวจริง ๆ นะ คือ
แล้ว
เอาตัวตัวเองรอด แต่ทีเนี้ยเอาความทุกข์ความลำบากไว้ทิ้งไว้กับ
ใช่แล้วคนหลังเนี่ยคน
กับคนอื่น ทีเนี้ย คนไทยทั้งหมดที่เจอ ณ ตอนนี้ก็คอยดูนะ ถ้าใครมีตังค์เยอะ ๆ ก็มาแบ่งค่อยก่อนก็ได้เด้อ ตอนเจ้าจะกลับ <chuckles>
แต่เขาก็ต้องสอบสวนนะว่าเงินนี้มาจากไหนคุณทำงานอะไร
ค่อยก็ต้องการอยู่เดะ เขาสอบสวนแน่
เขาก็ต้องใช่เขาก็ต้องสอบสวนว่าทำงานนี้คุณอันเท่าไหร่คุณแจ้งคุณทำภาษีเสียเท่าไหร่นี่
อืม อืม
พุ่นคนที่สะดุ้งตูดโหนก็คือคนจ้างนายจ้างคุณสะดุ้งทั้งคุณแล้วคือจังจิ๋วสมมุติว่าจิ๋วเฮ็ดงานสี่ร้อยห้าสิบคันจิ๋วไปเฮ็ดเกินซั่นก็งานงอกตัวคนคนจ้างเฮาเลยจะเว้ยบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยย้านตัวมันบ่แม่นจั่งใด
อื ม ๆ อืม ตอนนี้สนามบินที่เยอรมัน อ่า ใครคนเอเชียนั่งรถเครื่องตำรวจ จะเดินไป อ่า จะเดินไม่ตรวจอะไรเนี่ย จะเดินไม่ตรวจเลย แล้วจะถามว่า
ไปทำเลย
จะถามว่า มาเที่ยวหรือทำงานอะไร อ้อ เข้าประเด็นเลยทีเนี้ย จบเลย
เอายากตัวอืม
ไม่ตรวจแต่ขอถามเลยใช่ไหม
โดน
เอาเข้าประเด็นเลยเว้ยทีเนี้ย
ตำรวจ
โดน จะโดน เอ่อ ทัวร์ <chuckles> จะโดนทั้งตำรวจ เอ่อ ผัวแกด้วย โอ้ แกมีผัวเป็นเจ้าหน้าที่ด้วย เฮ้
โอ้เขาเจ้าก็กล้าเฮ็ดเนาะ
ย ป๊าด ซวยซับซวยซ้อนเลยทีเนี้ย
อืม
ถ้าผัวแกเป็นตำรวจยิ่งไม่ควรที่จะทำเลยนะ
โหโดนหนักเลยเนาะ
สงสัยนี่เคยทำมาก่อนแล้วทีนี้ก็ เอ่อ ทำอีก ทำอีกเรื่อยๆ
ใช่ คือคิดว่าเขาต้องเคยเฮ็ดมาก่อนแต่
คุณพรทิวนันท์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
อันเขาต้องเคยเฮ็ดมาก่อนนั่นแหละคันเขาบ่เคยเฮ็ดเขาบ่กล้าเฮ็ดรอบนี้ดอกเหมือนว่ารอบที่แล้วอาจจะเอาไปน้อยแบบว่าบ่ถึงแสนเออรอบนี้มันผ่านอ่ารอบนี้ลองแสนเบิ่งอาจจะฟลุกแต่มันบ่แม่นจั่งซั้นดอกคันคิดนะเราก็ต้องคิดอะคันว่าครั้งแรกน่ะบ่มีไผกล้าเฮ็ดดอกครั้งแรกแบบไปปุ๊บแสนหนึ่งเลยจั่งซี้น่ะบ่แม่นผัวไป
อืม บ่แม่นผัวไม่ได้เป็นตำรวจ อ้าว
อ๋อผัวไม่ได้เป็นตำรวจ
ผัวบ่ได้เป็นตำรวจ อัน เอ่อ ยา เธอรู้เยอะ เธอขึ้นมาได้ไหม เธอไม่ต้องเปิดหน้าก็ได้ เธอขึ้นมาเลย มาสารภาพซะดีๆ ฉันอยากจะรู้มาก ฉันบอกตรงๆว่าฉันหาข่าวสาร
ผัวจะโดน
ฉันหาไม่เจอนะ สวัสดีค่ะ บ้านค่อยหมุน ไม่รู้ว่าคุยกันอะไร
ไม่ใช่
เอ้า มีการบ้านหมุนอีก ทางฝั่งนู้นใช่ไหม ฝั่งนี้บ่หมุนเด้อ <chuckles>
ผัว เขาบอกว่าผัวจะโดนตรวจว่าเอาเงินนี้มาจากไหนไงแบบผัวจะโดนตรวจ
อ๋อผัวจะโดนตรวจ อ่า
อืม
ผัวจะโดนตรวจ
ใช่มันมันก็จริงแหละว่าเฮ้ยเงินนี้เอามาจากไหน ทำงานอะไร เธอทำงานเดือนละแค่นี้ เธอมีเงินเธอมาอยู่โอ้โหยหุ้นนายจ้างสะดุ้งแล้ว เอาอีหลีเขาต้องคิดถึงโตเฮาแล้วก็นายจ้างนำไหนพี่น้อง
ป๊าดเฮ็ด เฮ็ดงาน เฮ็ดงานทั้งปีฉันก็บ่มีปัญญาเก็บคือเขาดอก ป๊า <laughs>
อัน อันให้ถามแน่เธอบ่กินแน่บ่บ่ใส่แน่บ่เออ
โอ๊ย อันถ้าบ่กินบ่ใช้ก็คือสิเก็บกินแต่เห็ดล่ะวะ หน้าเห็ดออกจั่งซี้ <laughs> แม่นบ่ล่ะทุกคน <laughs> ถามจริงๆนะ
เออเดี๋ยวไปหาหยังมากินก่อนหิว
พูดตรงๆเลยนะ มาอยู่เมืองนอกเนี่ย เขาก็มีนะหญ้าอะไรกินได้ พืชผักอะไรกินได้นะ เห็ดอะไรกินได้ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณจะไปเก็บแล้วก็กินได้ด้วยนะ เออ แต่ว่าข้อยก็เคยเห็นคนขี้เหนียว ขี้เหนียวเหนียวอีหลีนี่ เหนียวแบบเป็นตังอีหลีเดะ ทุกๆปีมันจะมีพื้นที่ที่เก็บเห็ดได้ใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ ผักบางชนิดมันจะออกตามฤดูกาลที่เขาสามารถไปเก็บมาได้น่ะ เลาก็สิเก็บกินจั่งซั้นล่ะทุกคน ยานงยานางไม่ต้องถามถึงเขาไม่ซื้อนะ เขาปลูกอะไรนะ มัน มัน มันหวานน่ะ มันหวานแล้วเขาเอาใบมันหวานน่ะมาขยำขยำทำย่านางนะทุกคน อันนี้คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่ว่าแค่เคล็ดลับตรงนี้นะ มันมีนานแล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่แกประหยัด แกจะปลูกมันหวานเพื่อจะเอาใบน่ะ มาทำปรุงอาหาร
ตัวไหนมุ้ยเธอที่เขากดเป็นก็ต้องเชิญพี่เขาขึ้นมาเพราะพี่ก็ถามว่ากดตัวไหน
กดตัวไหนเห็นเห็นสองคนบ่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเบิ่งก่อน
สวัสดีค่ะ สวยอีกแล้ววันนี้
เธอเข้ามาถูกถูกที่ไหมเดี๋ยวนะ
ดูคุณน่ะงามงาม
เอ่อ เอาฉันเซิร์ชแล้วบาดนี้ เธอรับขึ้นมาแบบอันเปิดหน้าหรือแบบเสียงก็ได้แล้วแต่เธอนะ เอาที่เธอสบายใจ เออ นี่เด้เห็นอยู่บ่ขึ้นมาได้แล้วบาดนี้อืม
สวัสดีค่ะ
เปิดจังได
อันฉันก็อยากรู้แล้วเนาะ เอาซื่อๆเด้
เปิดซื่อใด
อันวางวางไว้ซื่อๆแหน่เถาะโทรศัพท์นั่นฉันลายตาเธอ
ใคร ผู้หนาว
อ๋อ
สู
พูดเพราะๆนะวันนี้นะออกสื่อนะ
โอ้ ขอโทษค่ะขอโทษคนตรง
พูดเพราะๆ
ขอโทษค่ะพูดภาษา
เราอีสาน
<chuckles>
ท่านสูงอีกแล้ว
บ้านเฮาเนี่ยค่ะค่ะเนาะ
พี่ปณิดาสวัสดีค่ะ พี่มลลี่สวัสดีค่ะ โอ้โหสวยอีกแล้ววันนี้
ทำไมเธอถึงตกข่าว
ฉันตกข่าวสิ ฉันก็ทำเนื้อหาของฉันไป
ฉันหูตั้งมือแรกคุณ
แม่น
สายสืบ
กันยังเห็นเห็นเขาโพสต์มากอยู่ก็โพสต์นั่นแหละ
เออ
อีหลี
โอ้ยนี่นี่เอาว่ามา
เจซี่เธออันอ่าแกหูอยู่ดอกแต่แกแกฉลาดบ่พอเงินสองร้อยน่ะเพิ่นเอามาแต่แบเอามาแต่แบงก์ธนาคารน่ะเบิกมันเบิกได้เพราะว่ายุโรปน่ะเขาอันกาซาเขาสิบ่ใช้เงินแบงก์ร้อยสองร้อยห้าร้อยเบลเยียมเป็นบ่ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์บ่ใช้
อ่ะ คือกัน คือกัน
คือคือฉันเคยฉันเคยไปธนาคารอยู่ฉันสิอันอันไปแลกแบงค์ร้อยสองร้อยไปแลกที่เมืองไทย
อืม
เนี่ยว่าเขาเขาต้องให้ให้ระบุว่าอ่าคุณต้องการเธอนี่อย่างว่าส่งอีเมลไปอ่ะ
คุณศรีวิไลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
อ่า
เอาว่ามา
แต่ว่าผัวผัวผัวเราผู้น้ำแหละ
แฟนรู้ด้วย มีส่วนรู้ส่วนเห็น
ผู้น้ำแหละ
อ่า
เพราะว่าการการการที่เอาเงินจากอันแบ่งสองร้อยจากธนาคารเนี่ยอ่ามันต้องแจ้งมันต้องส่งอีเมล
อืม จริง
อืม
ตัวนี้มันต้องผ่าน
เพราะฉันเคยเฮ็ดอยู่ฉันเคยเฮ็ด
อืม
ฉันเคยเฮ็ดอยู่แล้วอันซุ้มพี่น้องทางผัวฉันลูกค้ามาซื้อของเฟอร์นิเจอร์บ่อ่าแบ่งห้าร้อยแบ่งสองร้อยนางไปใส่กาซาบ่ได้นะนางนางนางสิมาแลกกับฉันเออนั่นน่ะมันนี่ที่ที่ที่ฉันว่าอันอยู่เยอรมันน่ะมันเรื่องจริงมันจะมีคนไทยหลายเดือนแล้วล่ะเพราะว่ามันมีคนมาเอาเงินไปเอ่อแบบว่าบ่ได้แจ้งนะเธอ
เอาต่อ สวัสดีค่ะพี่จ๋า สวัสดีค่ะ อืมอืม
มีมี
ว่าแม่นแต่ของย้ายนี่แหละแต่ย้ายนี่หลายนี่หลายย้ายนี่หลายโพดย้ายเนี่ยแล้วหลายโพดแล้วอีเจอเคสคือยังกระเทยอ่ากระเทยอังกฤษอ่ะสาวเพศสองอ่ะเธอเคยได้ยินข่าวปะ
บ่
อ่าเอาเงินไปประมาณเป็นเงินไทยประมาณสองล้าน
โอ้
แล้วว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นเฮ็ดงานดำกระเทยคนเนี่ยเพศสองอ่าแล้วมันนี่ปลาเนาตัวเดียวมันเปิดคอกไว้มัน
โอ้ย ค่อยขึ้น
เออ
ค่อยขึ้น อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยินไปมันเนี่ยยินป่ะ
ได้ได้ยิน ได้ยินเว้าไปเลย
ได้ยิน
เว้าไปเลย
ว่าเลยจ้ะ
เออแล้วมันนี่ว่าแม่นตะเบเดินว่าแม่นตะเยมันเนี่ยมันเนี่ยคือคือคือพวกตำรวจเนี่ยเขาจะถึงกันหมดเด้มันเนี่ยเพราะแรงกระโดน
อ่าเพราะว่าขาม